อ่านะคะขออภัยในความไม่สะดวกนะคะคุณลูกค้านะคะเอ่อตอนนี้ก็ มีของเล่นชิ้นใหม่มาลดราคาด้วยนะคะเป็นหมอนหนุนอย่างดี หมอนหนุนใยสังเคราะห์นะคะใยสังเคราะห์ อ่ามัดให้หน่อย เอาเอาเสื้อมาไว้ด้านนอกก็ตรงนั้นแหละถูกแล้วดีเนาะโอเค
ผมโชว์อะไรล่ะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้าน
อ่านะคะ
<laughs> โอเคโอเค
พี่แหม่ม เอาหมอนมาวางตรงนี้เลยมาเช็ดให้หน่อย
มาใส่แมสก่อน
เช็ดก่อน ก่อนนะ
พี่นางพี่นาง
อ่าได้ได้ได้โอเค
อ่าบรรยากาศช่วงบ่ายๆคุณลูกค้าวันนี้
ชิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้าแคชเชียร์ก่อน โอ้ย
นะคะสี่สิบเจ็ดบาท
นั่นเห็นไหมเห็นไหมบรรยากาศช่วง Taweekit Supercenter กับการ
หมอนหนุนราคาแปดสิบเก้า
ฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจนะครับคุณลูกค้านะ
กดลด
โอ้โห ผมก็
ให้เหลือสี่สิบเจ็ดบาทเอาหมอน
ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่
หมอน สองใบ
นะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ
หมอนอิงสองใบนะคะ
นี่คือบรรยากาศหน้าแคชเชียร์นะครับคุณลูกค้า
เจ็ดบาท
โอ้โห บรรยากาศโอ้โห เห็นไหมผมเมื่อกี้ผมถือหมอนอะไรคุณลูกค้า สี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันสี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันนะครับ
หมอนหนุนค่ะ สองใบสี่สิบเจ็ดค่ะคุณลูกค้า ที่ ทองใบมัดให้เรียบร้อยนะคะมัดขาด้วย
แค่เสียดายแต่ไม่เสียใจใช่พื้นพี่
โอ้พี่เดินไปไหนไม่ได้เลย
อ่าทักทายกันมานะฮะช่วงบ่ายๆกันในวันนี้นะครับ กับบรรยากาศดีๆกันแบบนี้คุณลูกค้าเห็นไหม
ไป เดินฝั่งนี้
ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับโอ้ยเนี่ยนะครับอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
จุดสี่สิบเจ็ดบาท ตอนนี้เขามีของเล่นมาใหม่
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
<laughs> เห็นไหมวันนี้ผู้จัดการผมลงมือเองเลยคุณลูกค้าเห็นไหมเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยสี่สิบเจ็ดบาท
ก็สี่สิบเจ็ดบาท
เกาหลีเกาหลีใครเอารูปพี่ปองวรวัฒน์ไปใส่ในหมอนทำไมเนี่ยเอออันยองด้วยเหรอ
อันยองค่ะอันยอง น้องก็บอกอันยอง
อันยองขยอนจินอะไรอย่างนี้นะจ๊ะโอ้โหคุณลูกค้า
สี่สิบเจ็ดบาทนะคะ
คุณคุณลูกสาวที่ชอบ
ค่ะตั้งขึ้นหน่อย
เกาหลีเอ่อส่งให้หน่อยว่าชื่ออะไรที่อยู่หน้าหน้าที่อยู่หน้าปกของหมอนเนี่ยชื่ออะไรกันบ้าง
ต้องซื้อหนึ่ง
วงอะไรกันบ้างนี่จ๊ะ
เอามาฝั่งนี้เลยค่ะ
โอ้ผมงงนะโอ้เหลือเหลือเหลือแค่นี้ใช่ไหม สี่สิบเจ็ดบาท
เหลือสี่สิบเจ็ดบาทนะคะคุณลูกค้าหาหมดแล้วหมดเลยนะ
เกาหลีด้วยใครชอบเกาหลี
หมดเลย
บางคนก็ไม่ได้เอาไปหนุนนะคือคือ
โฟร์เอ็ก อ่า โฟร์ เอ็ก เอฟ โฟร์
เอฟ โฟร์
F ผู้ผิด
โอ้โอ้คุณลูกค้าดูสิ รองเท้าเทหรือยังเทแล้วจ้าคุณลูกค้าเทแล้ว
ชุดนี้นะคะรองเท้าสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ
นี่นี่อันนี้มาเป็นวงคุณลูกค้าเป็นวงนี่
เดี๋ยวให้พี่ปองไลฟ์สดก่อนนะคะ
คุณลูกค้ามาเป็นวงเลยโอ้หน้าตาเหมือนผมมากเลยคุณลูกค้า เอ้ยหัวเราะแบบโอ้ย นี่โอ้อันนี้วงอะไรเนี่ยอ่าคุณคุณ
ใครอยากได้
เหรอ อ่าคุณ
ห้ามพลาดห้ามพลาด
สี่สิบเจ็ดบาทคุณลูกค้าสี่สิบเจ็ดบาทสั่งจองทางไลฟ์สดไม่ได้ค่ะ
อ่าลิซ่าก็มีนะมีอยู่ใบเดียว
ลิซ่ามี
อุ้ยสองใบนี่ด้วยพี่ฟองถือลิซ่าสิ
โอ้ลิซ่านี่ของจริง
ลิซ่าลิซ่า
โอ้โห
ไม่มีค่ะไม่มีหมดแล้วหมดเลย
ไม่มีใช่ไหม โอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดก่อนแป๊บนึงอ่ารองเท้ารองเท้า
ก็นี่แหละของจะได้ลดนะคะอ่ะสี่สิบสี่สิบเจ็ดบาทนะคะหมอนหนุนอ่ะพี่พี่ไม้วางเลยค่ะ
อ่ารองเท้าก็ลงไปแล้วคุณลูกค้าเติมไปแล้วนะคุณลูกค้าก็ที่อยู่ทางบ้านก็ยังมาทันอยู่นะ
อ่ะอ่ะหมดแล้วอันนี้หมดจริงๆหมดแล้วใช่ไหมคะน้องขา
วันนี้ วันนี้วันสุดท้ายคุณลูกค้าจริงวันนี้วันสุดท้าย
ไม่มีแล้วนะโอเค
วันสุดท้ายแล้ววันสุดท้ายแล้วรองเท้าวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
พี่พี่ไม้ใส่ตรงนี้หน่อย
คู่ละสี่สิบเจ็ดบาทคุณลูกค้านี่
พับตรงนี้
คู่ละสี่สิบเจ็ดบาทจ้าจ้าจ้า
อ้าวหมดแล้วหมดเลยอ้าว
อันนี้คุณป้าเจอทุกวัน
อ้าวใส่ใส่โทษโทษ
<laughs> เจอทุกวัน
โอเคโอเควางเลยวางเลย
โอ้โห น่ารักมากน่ารักมากเออเจอทุกวันอันนี้รองเท้าหมดแล้วมาเลยสี่สิบเจ็ดบาทคุณลูกค้าแล้วไปดูเสื้อผ้าฝั่งนี้นะจ๊ะก็ราคาสี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันนะฮะชุดชั้นในก็สี่สิบเจ็ดบาทกางเกงในก็สี่
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
สี่ตัวหรือห้าตัวนะฝ้ายห้าตัวเนาะห้าตัวสี่สิบเจ็ดบาทนะจ๊ะแล้วก็เสื้อต่างๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็สี่สิบเจ็ดบาทนะครับคุณลูกค้าเราจัดรายการพิเศษฉลองครบรอบสี่สิบเจ็ดปี Taweekit วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ป้ายหมอนหนุนอยู่
วันนี้วันสุดท้ายแล้วคุณลูกค้าวันนี้วันสุดท้ายแล้วรีบๆแล้วกัน
เอามานี่เลยค่ะหมอนสองใบ
<laughs> วันนี้วันสุดท้ายแล้วเอาบอกพูดได้แค่นี้วันนี้วันสุดท้ายแล้ว อ่าฝั่งนี้ก็สี่สิบเจ็ดบาทนะครับคุณลูกค้าหนึ่งชิ้นสี่สิบเจ็ด สองชิ้นสี่สิบเจ็ด สามชิ้นสี่สิบเจ็ดนั่นดูจะหลายชิ้นเหลือเกิน
ให้มัน
<laughs> โอ้อันนี้ก็คู่ละสี่สิบเจ็ดบาทนะแอดดา กีโต้โมโนโบอะไรต่างๆนะฮะมารวมกันรวมมิตรกันอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าเป็นสินค้าใหม่เอี่ยมอ่องเลยคุณลูกค้าแกะกล่องมาก็
ค่ะช่วงนี้ขายหมอนค่ะที่ผ่านดูมันฝั่งนู้นเลยค่ะที่ที่ หนูสิบฝั่งนู้นนะ
สี่สิบเจ็ดบาทนะครับยังอยู่คุณลูกค้าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะวันสุดท้ายแล้วนะฮะ วันสุดท้ายจริงๆจังๆเลยโอ้โหเมื่อกี้ชนกล้องอีกอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง โอ้หมอนเกาหลีหมอนเกาหลีสี่สิบเจ็ดบาทคุณลูกค้า <laughs> คิดในใจอยู่ใครเอาหน้าผมไปไปไว้ตรงนี้นะมัน เอาบรรยากาศในช่วงบ่ายๆของห้าง Taweekit Supercenter นะครับอันนี้ก็เวลา บ่ายสามโมงกว่าๆนะครับคุณลูกค้าก็ยังคึกคักด้วยบรรยากาศแห่งการจับจ่ายใช้สอยของคุณลูกค้านะครับเดี๋ยวดูตามเครื่องต่างๆได้เลยนะฮะก็พยายามสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่แมสให้เสร็จสรรพเรียบร้อยคุณลูกค้านะฮะรักษาระยะห่างกันนะครับนี่ช่วงนี้ก็เบาบางฝั่งนี้ก็เบาบาง เบาบางอย่าลืมนะครับคุณลูกค้าวันนี้รีวายยีนกับแม็กยีนในเคาน์เตอร์ปกติวันนี้เราลดราคาวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะวันสุดท้ายแล้วนะครับนี่ รีวายยีนเห็นไหมเห็นไหมนี่คือบริเวณหน้าแคชเชียร์นะครับหน้าแคชเชียร์ นี่หน้าแคชเชียร์อ่ะ รีวายยีนกับแม็กยีนวันนี้วันสุดท้ายรีวายยีนหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็สองชิ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้วันสุดท้ายคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็โอกาสทันไหมไม่แน่ใจนะหรือคุณลูกค้าที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้ก็โทรศัพท์มาบอกกันต่อๆกันมาแล้วกันนะแล้วก็แม็กยีนนะครับวันนี้ก็วันสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าหนึ่งแถมหนึ่งวันสุดท้ายนะจ๊ะวันนี้ก็เรียนเชิญคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามชมไลฟ์สดในวันนี้นะจ๊ะนี่เห็นไหมโอ้โหคุณลูกค้า ฝั่งนี้เยอะพี่น้อยสวัสดีจ้านี่ไงเห็นไหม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 นี่อะไรน้องฝ้าย <laughs> วันนี้ทักทายกันคุณลูกค้าเยอะแยะมากมายโอ้โหอ่ะบรรยากาศกันในช่วง บ่ายสามโมงกว่าๆนะครับยังคึกคักด้วยคุณลูกค้าเยอะแยะมากมายเห็นไหมช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ โอ้โหอ่ะแม็กยีนก็หนึ่งแถมหนึ่งยังอยู่กับคุณลูกค้าวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่เคาน์เตอร์ปกตินะคุณลูกค้านะถ้าเป็นแม็กยีน Grand Sale ก็ยังจัดรายการพิเศษกันอยู่ถึงวันที่สิบห้า ตุลาคมนะฮะถ้า Grand Sale นะครับจัดรายการพิเศษถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับอ่าผมมีไมโครโฟนตรงนี้ด้วยเดี๋ยวขอปิดไมโครโฟนแป๊บหนึ่งในฝั่งนี้นะครับ อืม อืมพักเครื่องพักเครื่องเครื่องเราใช้ตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> อ่ะไป ลุ้นรางวัลกันต่อนะคุณลูกค้าเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศการลุ้นรางวัลกันนะครับที่โปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนนะคุณลูกค้าที่ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปยังมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลกันนะครับที่โปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนแล้วก็
อ่านะคะสำหรับหมอนตอนนี้
สี่สิบเจ็ด บาทวันนี้ก็วันสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคุณลูกค้านะครับ
หมดแล้วหมดเลยจริงๆนะคะ
นี่ดูดูหน้า <laughs> ดูหน้าหมอนดูหน้าหมอนเห็นไหมคุณลูกค้าเห็นไหมดูหน้าหมอนสี่สิบเจ็ดบาทนะจ๊ะนี้
ราคา สี่สิบเจ็ดบาทนะคะสี่สิบเจ็ดบาท เอาฝั่งโน้น อ่าสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่จุดไหนมุมไหนนะคะตอนนี้กับราคาสี่สิบเจ็ดบาทก็
อ่ะนะนะ รองเท้าก็เทมาใหม่ๆเยอะเลยนะคุณลูกค้า
ยังเหนียวแน่นแน่นเหนียวอยู่นะคะ
อ่ะ อ่านะครับ
ราคาเดียวถ้าเป็นหมอนนะคะหมอนอิง
อ่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศฝั่งนู้นลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โห
หมอนอิงก็ราคานะคะสี่สิบเจ็ดบาทสองใบ
โอ้โหทางเดินคุณลูกค้าเยอะเหลือเกิน นะ
นะคะเลือกซื้อเลือกได้
นี่ฝั่งนี้ก็แผนก
นะคะเป็นหมอน ใยสังเคราะห์อย่างดีเลยนะคะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตฝั่งนู้นแล้วก็แผนก hardline เครื่องใช้ไฟฟ้าคุณลูกค้าก็ตามติดด้วยคุณลูกค้าเยอะๆเลยนะครับ
อ้าวไปแล้วของใครเอ่ยอุ้ย ขอบคุณมากเลย
<laughs> อ่า ตามมาตามมาคุณลูกค้า
อ่า
เราจะไปชมคุณลูกค้าที่ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปสามารถนำใบเสร็จมารุ้นรางวัลกันที่โปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนกันตรงนี้นะครับเราจัดรายการถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณลูกค้านี่ ถึงวันที่ สิบ เลยนะครับ มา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 โอ้โห โอ้โหคุณลูกค้า โอ้โหตามทางเดินคุณลูกค้าเยอะมาก เยอะจริงๆโอ้ร้านทองออโรราอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่คุณลูกค้าก็ยังเยอะอยู่นะครับอ่านี่นะเจอถึงแล้วนะฮะโปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อน กับการรุ้นรางวัลกันนี่ ยังบรรยากาศยังเป็นอย่างนี้อยู่ทั้งวันเลยคุณลูกค้า โอ้โห โอ้ โอ้สินค้ามาเพิ่มสินค้ามาเพิ่ม แต่คุณลูกค้าดูเองแล้วกันนะครับบรรยากาศโปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนนะฮะคุณลูกค้านี้ ที่ Taweekit Supercenter ฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจนะคุณลูกค้าเห็นไหม นี่โทรทัศน์สีขาวดำยังอยู่คุณลูกค้ายังมีแรงอยู่ยังมีแรงสู้ต่อเห็นไหมโอ้โหเชื่อเขาเลยวันนี้นะ อ่าอ่าลุ้นรางวัลกันยังลุ้นรางวัลกันยัง <laughs> อันนี้แก้วนี่พี่ก็ให้พี่ก็ให้แล้วพี่ก็ให้แล้วอันนี้นี่อันนี้นี่พี่ก็ให้แล้ว นี่เนี่ยเอาแล้วมารับแล้วมารับมารับเลยจ้ารับเลยรับเลยเห็นไหมนี่แจกแจกและแจกแจกให้หมดเลยวันนี้นะฮะ <laughs> อ่ะลุ้นรางวัลกันหน่อยนะคุณลูกค้าที่ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทนะครับก็เรียนเชิญเลยที่ห้าง Taweekit Supercenter ในช่วงนี้กับการลุ้นรางวัลพิเศษนะ จุดนี้บริเวณนี้โอ้โหคุณลูกค้าหอมกันน่าดูเลยโอ้โห โอ้โหได้แต่ได้อย่างเดียวคุณลูกค้าได้กับได้อย่างเดียวนะครับนี่รางวัลมาเพิ่มอีกเยอะเลยคุณลูกค้าเห็นไหมออกไปก็เยอะพัดลมออกไปก็เยอะมาเพิ่มเยอะอ่าเมื่อเช้าพัดลมเติมไป ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดโอ้ออกไปเก้าแล้วเหรอแป๊บเดียวเอง <laughs> แป๊บเดียวพัดลมออกไปเก้าแล้วเหรอลุ้นรางวัลกันลูกค้าโอ้ โอ้พัดลมออกไปเยอะเลยอ่ะโอเคนะครับอ่ะ เรียนเชิญนะคุณลูกค้าเราลุ้นรางวัลกันถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับใบเสร็จอย่าทิ้งนะฮะใบเสร็จวันต่อวันใบเสร็จอย่าทิ้งเรามาลุ้นรางวัลกันที่ห้างทวีกิจตรงนี้กับโปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนคุณลูกค้านี้ที่โปรโมชั่นใหม่ตรงนี้กับการลุ้นรางวัลกันเลยคุณลูกค้าใบเสร็จอย่าทิ้งจุดจับรางวัลนะฮะส่วนแลกซื้อ สี่สิบเจ็ด บาทหมดแล้วครับผมเราปิดจ็อบตั้งแต่บ่ายสองกว่าแล้วคุณลูกค้าโอ้ โอ้โหคุณลูกค้าทวีกิจไม่ใช่ธรรมดานะนี่ เออนี่ไงเลอซาชาคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้นะเลอซาชา อยู่ข้างๆจุดจับรางวัลเลอซาชาหมดหมดเขตวันที่สิบห้าตุลาคมนะคุณลูกค้า สิบห้าตุลาคมสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูกถูกจริงๆถูกมากมายกับเลอซาชานี่ จุดจับรางวัลยังอยู่นะคุณลูกค้ายังอยู่มากยังอยู่ยังอยู่นะ <laughs> อ่านี่ไงน้องพี่ผิงนี่ไงพี่แนนพี่แนนหน้าตาอย่างงี้น้องพี่ผิงนี่นี่พี่แนนพี่แนนหน้าตาอย่างงี้นี่อันนู้นพี่ติ๊กนะอันนู้นพี่ติ๊กนี่พี่ติ๊กจะเรียกว่านาติ๊กนะแนนก็ได้นะเออนะน้องพี่ผิงก็ถามเอ๊ะใครให้เสื้อเนาะสวยๆเหลือเกินน่ารักมากสวมแล้วน่ารักโอ้โห โอเคนะคุณลูกค้าเห็นไหมโอ้ยคุณลูกค้าวันนี้มาเยอะเหลือเกิน คือมาตามกล้องผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กล้องผมอยู่ตรงไหนลูกค้ามาตรงนั้นเลยโอ้ยอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมอ่าได้อะไรคุณลูกค้าได้อะไรเยอะจริงๆคุณลูกค้าเดี๋ยวหลังจากไลฟ์สดจบตรงนี้นะฮะผมจะโพสต์ภาพให้คุณลูกค้าได้เห็นนะคุณลูกค้าหลายๆท่านก็เรียกร้องกันมาขอ ขอดาวน์โหลดภาพถ่ายหน่อยพี่ปองยังไม่ได้เลยโอ้ยังไม่ได้ลงเลยคุณลูกค้านะภารกิจรัดตัวเดี๋ยวจะหาเวลาไปโพสต์ภาพให้คุณลูกค้าได้เห็นนะครับให้เห็นเนาะให้คุณลูกค้าที่รับของแลกซื้อสี่สิบเจ็ดบาทก็จะไปโพสต์ภาพให้คุณลูกค้าได้เห็นนะครับว่า ใครได้อะไรกันบ้างบางทีคุณลูกค้าเขาก็อยากจะเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับที่ระลึกคุณลูกค้าเนาะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งจัดรายการฉลองครบรอบที่ Taweekit Supercenter ตรงนี้รายการแบบโอ้โหแรงมากๆคุณลูกค้าก็มากันแบบโอ้โหซื้อครบ หนึ่งพัน บาทก็แลกซื้อกันตรงนี้เออไม่ใช่แลกซื้อเท่าตีมาแลกของแถมกันตรงนี้นะจ้าลุ้นรางวัลกันตรงนี้นะบางคนก็ไป แลกของแถมที่ประชาสัมพันธ์แล้วก็สามารถนำไปเสร็จมาแลกตรงนี้ได้อีกคุณลูกค้านะได้สองต่อเลยตรงนี้ได้สองต่อวันนี้ปกติได้สี่ต่อแล้วแต่ว่าอีกสองต่อนั้นหมดรายการไปแล้ว <laughs> สี่ต่อก็คือแลกของแถมที่ประชาสัมพันธ์โอเคยังมีอยู่แล้วก็ มาแลกของแถมตรงนี้จุดจับรางวัลกันตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะจ๊ะแต่แลกซื้อสี่สิบเจ็ดบาทนั้นหมดรายการแล้วตั้งแต่บ่ายสองกว่าคุณลูกค้าแล้วก็ทานฟรีวันละห้าร้อยจานก็หมดรายการตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วเราก็จะไปเจอกันในปีหน้านะทานฟรีวันละห้าร้อยจานปีหน้านะคุณลูกค้านะ <laughs> ปีนี้แลกซื้อหมดเท่านี้ปีหน้าก็ว่ากันใหม่นะฮะช่วงนี้ก็ยังเหลือแค่ แลกของที่ประชาสัมพันธ์แล้วก็ตรงนี้จุดจับรางวัลให้คุณลูกค้าได้เห็นบรรยากาศกันตรงนี้เลยกับจุดจับรางวัลที่ห้าง Taweekit Supercenter วันนี้วันอาทิตย์ที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณลูกค้ากับบรรยากาศคุณลูกค้าแบบเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะจะตัดจบกันในช่วงนี้นะจ๊ะโอ้โห นะผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาเที่ยวห้างทวีกิจนี่ห้างถอนทิ้งไทยคนไทยทำเองคุณลูกค้า ก็ประมาณนี้โรงหนังเปิดแล้วนะคุณลูกค้าโรงหนังเปิดแล้วคุณลูกค้าก็เรียนเชิญนะโรงหนังข้างบนเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับมีหนังเรื่องอะไรฉายเดี๋ยวว่างๆจะไปไลฟ์สดให้คุณลูกค้าได้เห็นนะจ๊ะ โอ้โห นี่นี่นี่คุณลูกค้านี่นะครับตั้งกล้องเอาไว้ให้คุณลูกค้าเห็นเลย เยอะมากๆเยอะจริงๆนะ มารุ้นรางวัลกันนะครับที่บริเวณโปรโมชั่นอาคารใหม่ของ Taweekit Supercenter นะคุณลูกค้านี่โปรโมชั่นใหม่เราก็มารุ้นรางวัลกันตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะซื้อครบ หนึ่งพัน บาทมารุ้นรางวัลกันนะครับคุณลูกค้าเขาเรียกว่าจับไข่จับไข่บ้านผมเรียกว่าจับไข่นะคุณลูกค้าจับไข่เออนี่นี่อ่าลุ้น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 กันลุ้นกันเลยโอ้โหลุ้นกันน่าดู <laughs> อ่าเรียนเชิญเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับซื้อครบ หนึ่งพัน บาทมาเลยคุณลูกค้ามาเลยนะครับ นะโอ้โหยังเยอะกันอยู่เลยนะครับคุณลูกค้า อ่ะมาโอเคนะจ๊ะ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์สดในช่วงบ่ายๆกับบรรยากาศของห้าง Taweekit Supercenter กับการฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีทวีกิจกรุ๊ปเลยคุณลูกค้าเราก็ฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีเสร็จสมบูรณ์ในวันนี้วันสุดท้ายแล้วหลายๆรายการก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วยังเหลือ จับรางวัลกันหมดรายการวันที่ สิบ ตุลาคมคุณลูกค้าจับรางวัลที่คุณลูกค้าเห็นไปเมื่อกี้นะครับหมดวันที่ สิบ ตุลาคมก็เรียนเชิญคุณลูกค้าซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาทยังมีโอกาสมารุ้นรางวัลกันอีกนอกจากจะไปแลกของแถมที่ประชาสัมพันธ์แล้วยังมีโอกาสมาลุ้นจับรางวัลกันที่บริเวณนี้ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยที่โปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนนะครับส่วนอื่นก็ ได้รับการสนับสนุนจากคุณลูกค้าดีมากๆคุณลูกค้าให้ความร่วมมือดีมากในการแบบลุ้นรางวัลกันเยอะแลกซื้อกันเยอะแป๊บเดียวกันหมดสินค้าราคา สี่สิบเจ็ด บาทครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี สี่สิบเจ็ด บาทสินค้าราคาพิเศษมาเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าฉะนั้น ยังมีให้ลุ้นอยู่โอเค ฉันรักคุณโอ้รักลูกค้ามากมายเลยนะครับโอเคนะครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยเดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปนะฮะไม่แน่ใจว่าน้องสายรุ้งจะเปิดกล้องของเซนโซหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องสายรุ้งอีกทีหนึ่งนะครับนะว่าเซนโซจะคู่หรือเปล่าหรือน่าจะใช่นะคุณลูกค้าแต่ผมจำไม่ผิดนะไม่ได้ถือใบปลิวมาด้วยคุณลูกค้าเนาะสองคู่แถมหนึ่งคือโอเคอ่ะขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณการรักษาสุขภาพกันทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับด้วยความปรารถนาดีจาก Taweekit Supercenter นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย